สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากการลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลจบสิ้นไปเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2564 ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านในแต่ละพรรคนะครับไม่ว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคเพื่อไทยที่มีสสนั้นเนี่ยนะครับไม่ปฏิบัติตามมติพรรค ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนั้นมีสส7คนที่ไม่ปฏิบัติตามมติพรรคล่าสุดนั้นคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและก็สสมหาสารคามเนี่ยนะครับแถลงข่าวถึงการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงรัฐมนตรีอีก5คนว่าพลเอกประยุทธ์นั้นได้คะแนนรองบ๊วยน้อยกว่าที่คาดไว้แสดงว่าสสไว้วางใจน้อยลงไปทุกวันพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง พรรคเพื่อไทยมีสส7คนโหวตสวนมติพรรคทั้งที่พรรคเพื่อไทยมีมติชัดเจนให้ไม่ไว้วางใจโดยสสทั้ง7คนประกอบไปด้วยนายธีระไตรสรณกุลสสศรีสะเกษนายวุฒิชัยกิติธเนศวรสสนครนายกนายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษ นางสาวพรพิมลธรรมสารสสปทุมธานีนายสรัญวุฒิสรัญเกตสสอุตรดิตถ์นายชัยยันผลสุวรรณสสปทุมธานีและนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบสสอุบลราชธานีที่เป็นถึงประธานสสภาคอีสานของพรรค ประเด็นนี้พรรคได้ประชุมและมีมติชัดเจนวันที่30สิงหาคมให้สสทุกคนลงมติไม่ไว้วางใจหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองก็มีหนังสือให้ทุกคนทำตามมติพรรคไปก่อนหน้านั้นแล้วใครฝ่าฝืนถือเป็นการกระทำผิดวินัยและจริยธรรมอย่างร้ายแรงมีโทษขับออกจากสสอย่างเด็ดขาดพอเริ่มประชุมหัวหน้าพรรคเรียกสสทุกคนของพรรคไปเซ็นชื่อรับหนังสือ นายยุทธพงศ์ก็บอกนะครับบอกว่าในฐานะรองหัวหน้าพรรคภาคอีสานไม่มีล้อเล่น7คนนี้เตรียมตัวได้เลยไม่ต้องมาบอกข้าเก่งข้าแน่ถ้าเก่งถ้าแน่ทำผิดมติพรรคออกไปเลยไม่จำเป็นต้องเกรงใจหรือต้องกลัวที่แบกลงศพก็ไม่กลัวคนชื่อโจ้ไม่เคยกลัววันจันทร์ที่6กันยายนจะมีการประชุมพรรคจะดำเนินการตามระเบียบพรรคอย่างเข้มงวดต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบให้ชี้แจงว่าเป็นเพราะเหตุอะไรจะบอกว่าติดโควิดอะไรไม่สนใจทั้งนั้นจะอ้างอะไรไม่ได้เป็นสสต้องรับผิดชอบญัตตินี้เป็นญัตติสำคัญเอาตายขับไล่นายกและคณะจะสวนมติพรรคไม่ได้ต้องชี้แจงและดำเนินการตามกฎหมายเรื่องนี้บอกเอาแน่เพราะผมเป็นกรรมการบริหารพรรคถ้าไม่มีใครเสนอให้ไล่ก็จะเสนอเองที่บอกว่าแน่บอกมาเลยผมจะเอาออกเองและที่ไปแถลงข่าวด่าพรรคพรรคก็ต้องเอาเรื่องไม่ต้องห่วงพรรคนั้นไม่เคยกลัวใครนี่ครับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรนั้นเนี่ยครับก็เรียกว่าออกมาจะจัดการกับบรรดา คนที่ไม่ปฏิบัติตามมติพรรค จากรายงานของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าการพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมเมื่อสสฝ่าฝืนมติพรรคเนี่ยได้เข้าชี้แจงแล้วคณะกรรมการจริยธรรมจะมีการสรุปเพื่อให้คณะกรรมการบริหารพรรคพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นจะมีการแจ้งมติไปยังสสที่ถูกกล่าวหาโดยการพิจารณาเอาผิดครั้งนี้อาจมีสสถูกขับออกจากพรรคถึง3คนกันเลยทีเดียวตามดูกันต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลังการลงมตินั้นรัฐบาลก็ยังแข็งแกร่งพรรคร่วมรัฐบาลยังรักใคร่กันดีแต่ปรากฏว่าปฏิกิริยานั้นไปตกอยู่ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ละพรรคนั้นระส่ำระสายไปตามๆกันครับ